ทุกคนครับพี่ได้มาแล้วเว้ยกล่อง Infinity Block นะครับเป็นไงติด diamond นะเวลร้อยสิบเดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีทำนะครับผมคลิปนี้ว่าไอ้กล่อง Infinity เนี่ยทำยังไงนะอันดับแรกเลยเนี่ยคือเราต้องมีกล่องนี้ก่อนนะครับผม คือกล่องระดับสวรรค์นะนี่แล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นกล่องอันนี้นะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามั่วหรือเปล่านะอันนี้คนดูก็บอกพี่มาอีกทีนึง อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องหากล่องอันนี้นะก็มันจะเกิดตรงนู่นเลยนะครับ ระดับสวรรค์เลยทุกคนก็คือแบบว่าสุดแมปอะกล่องอะมันจะเป็นเปิดเออกล่องที่เปิดได้ตัวพวกแบบว่าระดับสวรรค์นะทุกคนเนี่ย ทุกคนจำหน้ากล่องไว้เลย มันจะเปิดได้ตัวพวกเนี้ยเนี่ยตัวบ้านตัวแบบว่าตัววัวตัวที่เป็นระดับสวรรค์นะจ๊อบจ๊อบอะไรพวกเนี้ยกล่องเนี้ยใครเจอเก็บไว้เลยแล้วตอนที่ฝนกดมาใช่ไหมทุกคน ฝนกดมาเนี่ย เราก็เอากล่องเนี่ยไปยืนครับ ไปยืนใต้ฝนนะนี่เอากล่องไปยืนใต้ฝนแล้วมันก็จะติดเป็นกล่องนี้นะครับผมตุ้มเป็น Infinity Block นะครับทุกคนแล้วเราก็จะเอามาเปิดมันก็จะได้ตัวบนบ้านพี่แบบนี้นะทุกคนนี่ง่ายๆเลยนะ แต่ต้องไปลองดูอีกทีว่าจะติดหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนที่เขาทำติดเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้กล่องนี้นะครับไปยืนใต้ฝนกดนะแล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นกล่องนี้มานะทุกคนเหมือนกับที่เราเอาตัว brainrot ของเราเนี่ยไปเปลี่ยนสถานะนะก็เหมือนกันเลยนะทุกคนแล้วถ้าถามว่ากล่องนี้เนี่ยมันจะมาตอนไหนใช่ไหมทุกคนมันจะมีข้อความขึ้นข้างบนนะอย่างคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดูเลยนี่กล่องมันเกิดแล้วพี่ก็วิ่งไปเก็บมานะเห็นไหมทุกคนนี่ แค่นี้เลยหรือว่ารอตัวที่มันเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆยางโอมก็ได้นะที่มันจะมาเสกกล่องอ่ะอันนั้นอ่ะเขาจะเสกกล่องอันนี้เยอะมากเลยนะทุกคนนี่ครับประมาณนี้นะสำหรับการทำกล่อง Infinity และถ้าเองอยากได้แบบว่าตัวที่มันแบบใหญ่ขึ้นนะเอามาใส่ตู้แบบนี้ทุกคนตู้มันนี่หรือตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้ arcade อะไรเนี่ย แล้วกดออกไป นี่ ระดับความใหญ่ของกล่องพี่นะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหมทุกคนดูข้างล่างเลย Big Divine Box เนี่ยคูณ หนึ่งจุดสี่ นะ เดี๋ยวพี่จะใส่ตู้ไปแล้วดูว่าคูณมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะพี่เคยได้สูงสุดเนี่ยคูณ หนึ่งจุดแปด นะครับ รอบนี้เดี๋ยวก็อัดคลิปใส่ให้คนดูดูเลยแล้วกันว่า มันสามารถจะใหญ่ขึ้นได้ไหมตอนนี้คูณ หนึ่งจุดสี่ ใส่ไปเลยครับ ลองกดดู มา หนึ่งจุดสี่ เป็น หนึ่งจุดสี่ เหมือนเดิม ใส่ไปเรื่อยๆครับใส่แค่กล่องไปอย่างเดียวนะแค่กล่องเดียวเท่านั้น และกดไปเรื่อยๆเลยถ้าอยากได้ตัวที่มันใหญ่ขึ้น หลายคนถามว่าทำยังไงให้ตัวเล็กตัวใหญ่นี่เลยตู้นี้เลย มีโอกาสที่มันจะตัวแบบเล็กมากๆเลยนะ หรือว่าจะตัวแบบใหญ่มากๆเลยนะครับ ใส่ตู้นี้เลย ใส่ได้ทุกกล่องนะคุณดูแต่ว่ากล่อง Infinity เนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ กล่อง Infinity ใส่ไม่ได้ รอครับรอครับ มา กล่องจะใหญ่ขึ้นไหม หนึ่งจุดเจ็ด โอ้โห หนึ่งจุดเจ็ด แล้ว เออ ใหญ่แล้วนะ แต่อยากได้สัก หนึ่งจุดแปด มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคนดูเห็นไหม ตั้งแต่พี่ใส่เข้าไปเนี่ย ตอนแรกเนี่ยกล่องนี้เนี่ยไม่มีคูณเลยนะ พี่เอามาใส่ตู้นี้แล้วกดไปเรื่อยๆจนคูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามที่บอกเลยว่าใส่ไปแค่กล่องเดียวเท่านั้น แล้วก็กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ กล่องก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมื่อกี้ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็เดินไปกดอีกทีนึงเป็น หนึ่งจุดหก ลดลงนะครับ ลดลงอีกแล้ว ไม่เป็นไร เว้นมารอบหน้าก็ลองเอาไปใส่ดู ถ้าใครพอใจที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็พอได้แล้วนะ เพราะว่าพี่ก็ทำได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด อะ หนึ่งจุดแปด ก็ตัวใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวจะไปให้ดูตัวอนูบูบูที่บ้านนะ แค่ หนึ่งจุดห้า เองก็ตัวเบลเลอร์แล้วนะครับ นี่นะทุกคน อนูบูบูของพี่เนี่ย คูณแค่ หนึ่งจุดห้า เองนะ ตัวนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เลยครับนี่ เป็นไง ใหญ่ไหม หนึ่งจุดห้า นี่คือใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากได้คูณเท่าไหร่เนี่ย ก็เอากล่องไปใส่ตู้นะครับ มาทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเปิดกล่องเลยแล้วกันนะ นี่ครับคูณหนึ่งนะ มาดูกันว่าพี่จะได้ตัวอะไรนะทุกคน ไป กดไปเลยครับ ตัวแรกของพี่ โอ้ย ได้นูบูบูครับทุกคน นี่ครับตัวแรก แล้วมาดูของเจอรี่ว่าได้ตัวอะไร โอ้โห อนูบูบูเหมือนกันนะทุกคน เป็นไง ประมาณนี้เลยครับสำหรับการทำกล่องนะ Infinity Block นะทุกคน ใครทำติดเนี่ยก็ลองบอกพี่มาได้นะ หรือว่ามันมีสูตรอื่นที่ทำยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยนะครับ คนดูคนอื่นเนี่ยเขาจะได้รู้ด้วยนะเราจะได้ลองไปทำดูนะทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันครับ มาบอกรายละเอียดการทำกล่อง Infinity ต่างๆ ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่าอันนี้ ต้องมาลองดูอีกที แต่ว่าพี่ได้แล้วนะครับ ตัวอนูบูบูเลเวลหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่ คูณหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ย พี่จะเอาไปให้ เอฟ ซี ที่กดติดตามพี่แล้วกันนะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใครจะเป็นคนได้ไปเนี่ยต้องมารอดูอีกที เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันรอบหน้าแล้วกัน จะมีสูตรอะไรมาบอกอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะทุกคน ไปแล้วครับ